สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำซอฟต์คุกกี้กันค่ะ ซอฟต์คุกกี้ในวันนี้นะคะ เป็นรสชาติของ Banana Caramel ค่ะ เราใช้ Brown Butter ในการทำแล้วก็ซอสคาราเมลเนี่ยทำเองด้วยนะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ จะเป็นยังไงเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะเพื่อนๆเราจะมาทำ Caramel filling กันก่อนค่ะ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมน้ำตาลทรายขาว แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปในกระทะได้เลยค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่า สิบ กรัมค่ะ แล้วให้เพื่อนๆเปิดแก๊ส จากนั้นปรับไปที่ไฟกลางค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆง่ายๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะใช้ไม้พายคนจนกว่าน้ำตาลละลาย แล้วก็น้ำตาลเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ ในการคนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลาค่ะ ก็คนไปหยุดไปเช็คไปนะคะ เอาจริงๆนะคะทุกคนเราว่าสีของคาราเมลมันจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลค่ะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆได้สีคาราเมลที่ต้องการแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถไปขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อได้สีของคาราเมลที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะเทวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะเทวิปปิ้งครีมลงไปนะคะ ให้เพื่อนๆลดไฟลงต่ำสุดก่อนค่ะ เทวิปปิ้งครีมลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนให้เขาเข้ากันค่ะ ให้เพื่อนๆระวังคาราเมลกระเด็นโดนใส่ตัวนะคะ เพราะว่าวิปปิ้งครีมของเราเนี่ยเย็น ส่วนตัวคาราเมลร้อนมากๆนะคะ เจอกันก็เลยมีความเดือดเป็นพิเศษเลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่เนยเค็มลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ขั้นตอนนี้ยังอยู่ที่ไฟต่ำสุดนะคะ คนจนกว่าเนยละลายเลยนะคะ จากนั้นปิดแก๊สแล้วก็เทใส่ภาชนะไว้ พักไว้ให้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำ Brown Butter กันค่ะ ตั้งกระทะบนไฟกลางนะคะ จากนั้นใส่เนยที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ คนเป็นพักๆค่ะ จนกว่าเนยละลายนะคะ หลังจากที่เนยละลายเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะเริ่มมีโฟมลอยขึ้นมาค่ะ ให้เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราได้ตะกอนสีน้ำตาลอ่อนค่ะ จากนั้นให้ปิดแก๊สนะคะ ตะกอนที่เราเห็นนะคะ ก็คือนมที่อยู่ในเนยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกอนจะมีสีที่เข้มขึ้นเองค่ะ เพราะว่ายังมีความร้อนอยู่ก็เลยยังคลุกอยู่ เทใส่ภาชนะแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากที่ Brown Butter ของเราเย็นขึ้นแล้วนะคะ เราจะมาผสมแป้งคุกกี้กันค่ะ แป้งคุกกี้ที่เราผสมกันในวันนี้นะคะ เราจะไม่ทำหวานมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราทานกับ Caramel นะคะ จะได้รับกันพอดีแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปค่ะ ในโถผสมนะคะเพื่อนๆ เทลงไปได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็เท Brown Butter ที่เย็นแล้วลงไปเลยค่ะ ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาลงไปค่ะ จากนั้นผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันอีกหนึ่งรอบค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่ของแห้งลงไปค่ะ ก็มีแป้งอเนกประสงค์นะคะ มีผงกล้วยหอม มีเบกกิ้งโซดา แล้วก็มีผงฟูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผสมแค่พอเข้ากันค่ะ เราจะเติมอัลมอนด์อบลงไปนะคะ เราใช้ที่ แปดสิบ กรัมค่ะ ผสมแค่พอเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนถัดไปกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ นำโดคุกกี้ทั้งหมดมาชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็มาหารด้วยจำนวนค่ะ เราก็จะได้รู้ว่า หนึ่ง ก้อนเราจะต้องชั่งกี่กรัมนะคะ จำนวนชิ้นของคุกกี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกทำได้เลยนะคะ จะทำกี่ชิ้นเลือกได้เลยนะคะ ส่วนเราจะทำ สิบสอง ชิ้นค่ะ หลังจากที่แบ่งโดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปั้นโดเป็นก้อนกลม แล้วก็กดเขาให้แบนประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆหลังจากอบเสร็จแล้วเนี่ย คุกกี้จะแผ่ไม่ค่อยเยอะค่ะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเว้นพื้นที่ระหว่างคุกกี้ห่างกันเกินไปก็ได้ค่ะ เข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา เป็นเวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำพื้นที่สำหรับหยอด Caramel กันค่ะ เราจะใช้ไม้นวดนะคะ กดลงไปตรงกลางของคุกกี้ค่ะ ความลึกความตื้นนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าชอบแบบว่า Caramel เยอะๆ ก็กดให้ลึกนิดนึงนะคะ แล้วก็ขนาดของวงตรงกลางนะคะ ก็แล้วแต่เหมือนกันค่ะ จะใหญ่จะเล็กได้หมดเลยนะคะขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำขณะที่คุกกี้กำลังร้อนๆค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาจะนิ่มค่ะ แล้วก็สามารถบังคับทรงเขาได้ง่ายค่ะ หลังจากที่ทำพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาหยอด Caramel ลงไปค่ะ ก็หยอดให้เต็มพื้นที่ที่เราทำไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งคุกกี้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ สำหรับเรานะคะ เราใช้ Lotus Biscoff ในการตกแต่งค่ะ แล้วก็ตรง Caramel นะคะ เราจะโรยด้วยเกลือค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถทานได้เลยค่ะ สำหรับคุกกี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังมีความร้อนอยู่ สามารถย้ายคุกกี้ไปพักบนตะแกรงให้เขาหายร้อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน มีความหอมจาก Caramel ที่เราทำเองนะคะ แล้วก็ผงกล้วยหอมที่เราใส่ไปในโดคุกกี้นะคะ ลงตัวสุดๆค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะ เพื่อนๆอยากให้ทุกคนไปลองทำตามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อข้างในกันค่ะ สำหรับเนื้อคุกกี้ที่ได้นะคะ จะมีความกรอบนอกแล้วก็นิ่มข้างในค่ะ เวลากัดนะคะ เราจะกัดโดนอัลมอนด์ที่เราใส่ลงไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปจบแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าอยากให้เราทำเมนูไหนอีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หรือว่าทำแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงก็บอกกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ